สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าเล่าเรื่อง เป้าสายัณห์กับโชคชัยโชคอนันต์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ทั้งสองเสียชีวิตแล้ว หนึ่ง โชคชัยโชคอนันต์ เกิดปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่จังหวัดชัยภูมิ เสียชีวิตปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ รวมอายุ ห้าสิบหก ปี เขาคือผู้ร้องเพลงหลงเสียงนางที่โด่งดัง สอง เป้า สายัณห์สัญญา ขวัญใจคนเดิม เกิดปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่บ้านใหม่ไร่อ้อย ตำบลหนองโพ อำเภอหนองหญ้าไซ สุพรรณบุรี เสียชีวิตปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมอายุ หกสิบเอ็ด ปี